ดิผมไก่หัดแคสนะ โอ้โหกลับมาก็ต้องเปิดตัวให้อลังการหน่อย เอาละวันนี้ผมจะมาล่ากราฟเลยนะแบบคือแบบเห็นแล้วแบบ กูหมั่นไส้ว่ะเออมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ ฮะ มึงจะเก่งเกินหน้าเกินตากูไปแล้ว เห็นแบบหมัดดงหมัดเดียวอะไรมึงเดี๋ยวมึงเจอกูดาบเดียว โรเจอร์ผมจะไม่พูดเรื่องแท็กหรืออะไรนะผมให้ดูเหรียญก็พอเพราะว่าทุกคนคงรู้สึกอยู่แล้ว แต่วันนี้ไม่ได้มาตัวเดียวครับมีพ่อมาด้วย กูลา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  ใส่สามบอนะแล้วก็ใส่เลือด ผมรู้สึกว่าพ่อนั้นบางบางบางที่ผายเลย ผมเลยใส่เลือดไป อ่ะผมให้ดูแท็กก่อนนะเมื่อกี้ลืมไปดูแท็ก ก็ใส่ attacker พาราเมเซียก็ได้4แท็กเองนะเพราะว่าซับสีเขียวมันน้อยเห็นไหมยังต้องใส่ลูฟี่มาเสริมอ่ะไอ้เหี้ยแท็กน้อยชิบหายสายเขียว ใครที่เป็นไมค์กับก็ขออภัยด้วยนะว่าคลิปนี้ผมจะเย่ไม่จมดินลีเวนไม่ออกกูสักที เอาละครับมันอยู่กับด่านทิลเลอร์ปาร์ค ทิลเลอร์ปาร์คอ่ะ โอ้ยกับสองตัวเหมือนเจี๊ยบครับ เหมือนเจี๊ยบอุ้ย อยากโดนดูดคอเว้ย เฮ้ยกูทำไมกูต้องเข้าเรื่องหื่นกามตลอดเลยวะไอ้เหี้ย กูเป็นอะไรเนี่ยโอ้อุ้ยอุ้ยสวยจังเลย เอ้ย เอาขออภัยนะพอดีมัน หลุดไปไหน ไปวันนี้เอ้ยเอ้ยทำไมกูกระตุกจังวะเฮ้ยกูเริ่มเห็นลางไม่ดีแล้วไอ้เหี้ย ก็ขอไปนะด้วยเพราะว่าเครื่องนี้มันใช้มา6 ปีแล้วใช่ไหม6 ปียังไม่ออก6 ปียังไม่ออก เอา ออกใจเด้อ ก็ระวังกันด้วยนะครับฝุ่นPM 2.5ถ้าไม่อยากเป็นอย่างนี้ก็ หลีกเลี่ยงฝุ่นก็ใช่ไหมใส่แม่ได้พวกโง่ฮะไอ้เหี้ยอะไรฮะ ไอ้เหี้ยแรงชิบหายเลยสัตว์คุยเลยอ่ะจอกเลย เอาแล้วมันต้องเจอพ่อกูลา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 เอ้ย หัว ไอ้ควายอ่ะไอ้เหี้ย มันแหลมนะมึงอ่ะฮะ มึงมาจากไหนมึงมาทางนั้นมึงมาจากไหนมาทางนั้นฮะ อีเขียวไอ้สัตว์ดูเชิงกันดูเชิงโอ้โหตอนนี้ทีมเราเป็นฝ่ายนำมันอ่ะคุมเชิงมาเลยน่ะโอ้โห มันเข้าขาดีจริง ตอนนี้ผมเป็น MVP ด้วยนะตอนเนี้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย ลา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  โอ้โห อุ้ยถืออยู่นะเอาจริงผมคิดว่าน่าจะตายไปแล้วนะ เฮ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย ให้กูโชว์ให้เลย ทำไมพ่อกูถึงไม่เก่งเลยวะเหี้ย พ่อกูไม่เก่งวะโอ้โห อุ้ยอุ้ยกลับตีมือ น้องน้องจะตีพี่โอ้พี่ขอโทษ ขอโทษโอ้
A few moments later.
เอ๊ะ อ๋อไอ้ยี่กูคิดว่าฝั่งตรงข้ามไอ้เหี้ย กูตกใจเบิด เอาเฮ้ยใครรู้ มึงลองรับกูดำเป็นกูหน่อยไหมเห็นว่าถึกเหรอ ถึกไหนเชียวไอ้สัตว์ เฮ้ยผมขอได้ไหมนะเอ้ย อย่านี่กากูขออย่าขออ้าวมึงกดเลยไหมมึงกดมาอีกเหี้ยโอ้ยแต่สอง โอ้ยน้องไม่ได้ใจ
ไอ้หน้าเหี้ย
โอ้ ไม่ว่าสักกี่ครั้งฉันก็คงไม่ยอมแพ้ เพราะกูคืออะไรเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ไอ้กระจอกยี่บ่ายกราฟโง่ มันเฟี้ยวไอ้เวนนะ ลงไปนอนเลยมึงไอ้ยี่กราฟไอ้เวน เหมือนรอเอ้ยอ้าวไอ้ยี่นี่มึงไงเนี่ยเฮ้ยโอเคตอนนี้คงชนะไปนะ แม่ ตาที่มันยิง ใครได้บีโอ้ นี่กะก็สมควรได้นะผมรู้สึกตอนนี้มันยังเล่นได้ไม่ดีเลยแต่ว่าก็ได้ค่ากราฟผมก็พอใจแล้วนะ ว่า เหมือนได้มานานแม่งเล่นเจอแต่กราฟนั่นแหละต่อยกูตายต่อยกูตายอะไรเลยเว้ยเลย เอาละครับมันอยู่ใต้สองนะ เจอกราฟอีกแล้วไง โอ้ย พี่จะเลี้ยลมเลย เฮ้ย ไม่เสียกูโรคจิตเว้ย กูเลิกปัญญาอ่อนนี่อีกเฮ้ย ไอสัตว์ปากแม่ง พูดไม่หยุดจริงๆเหี้ย เฮ้ยน้องก็เต่า เฮ้ยน่ารัก เอาละ ฉันมาเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้เอ้ยสัตว์ไม่ใช่แชงนี่หว่าเหี้ย ไอสัตว์เอ้ยผมว่ามันหลอยหลอยดีกว่านะใครมา อูตาเหรอ จินจีเถอะเอ้ย จินนี่คุณมาเห็นขี่ผมแล้วกูนึกถึงจินนี่วะ เอาดิเอาแข็งแข็งเฮ้ยสวยสวยสวย หวนไม่นะสาม ดื้อดื้อเด็กดื้อเด็กดื้อเฮ้ยมันถึกจังวะ เยี่ยไม่สาอะไรแต่วิ่งไม่ใช่เหรอถึกใช่ไหมเฮ้ยโอ้โห มึงยืนได้นานอย่างนี้เลยเหรอแล้วมันจะถึกไปไหนเลยเหี้ยโอ้ยถึกชิบหายเลยสัตว์โอ้โห มึงหนาเกินโอ้โห เหี้ยหนาโคตรหนาไอ้สัตว์ มาดิมามึงต้องตายกูละโอ้โห ถึกชิบหายอย่างวะ มันถึกชิบหายมันถึกเหี้ยเลยอ่ะเฮ้ย กูว่าแล้วทำไมคนหนึ่งจัดเทียร์มันสูงไอ้เหี้ยมันเก่งนี่เองอ้าวแต่ก็ถ่ายอ่ะแล้วผ่านแต่หัก สัตว์เชง เหมือนเก่งไงเว้น มึงหลายทีแล้วนะ อ๋อพอกู กูเริ่มไม่ไหวกับมึงไอ้สัตว์มึงเนี่ยหลุดทุกซีซั่น meta มึงมากูเห็นทุกทีเลยเวนมึงคุยแล้วคุยแล้ว ไอ้สัตว์คุยเลยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้แชงนี่เด็กเหี้ยนี่มึงยังไงวะไอ้สัตว์มึงเจอพ่อตีนะป่ะ พ่อมันก็เฮ้ย เฮ้ยผมว่าอย่าบอกมันดีกว่านะ แต่ยังไม่มี defense เอ้ยมีอย่างเร็วเลยสัตว์ กู อยากเข้ามาใกล้กูไอ้แชง เราต้องรอจังหวะเข้านะ เราเล่นแบบฉลาดฉลาดครับ คือคนเราเนี่ยมันจะเล่นแบบ คือโง่โง่ไม่ได้ไงอย่างโง่ใช่ไหมมึงอย่างโง่ เอาละมาเอาใหม่นะไอสัตว์กราฟมึงยืดเพลินเลยนะไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยตีสองมันโดดแต่เมื่อกี้ไม่มีอุ้ยดูดิ โอ้โหมันไม่มีโลมึงแตกตั้งแต่ดอกแรกเลยเหี้ยแกเอ้ยเออ ไอสัตว์ ถ้ามันเป็นคู่ปงคู่ปรับกูมีนกขาวคนเดียวเว้ย เอ้ย เหมือนหลอกพวกมึงกวาดลานวะไอ้บ้าไอ้สัตว์โอ้โห กวาดลานเลย โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้มึงยังไงเนี่ยเฮ้ย ไอ้แชงไม่ตายทีอ่ะ มึงถึกไปไหนวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยแชงมันไม่ตายทีวะเฮ้ย มันถึกเกินไปแล้ว ไอ้เหี้ยมาโก้นี่เหมือนกันไอ้สัตว์ เฮ้ยเอา
Really, Nick?
โอเคตอนนี้ก็ชนะไปนะ แหม ไม่ตายที่มันจริงๆในที่หนึ่งไหมโอ้โห จะไม่เอาจริงนะพี่ สุดยอดสุดยอด เนี่ยเขาเรียกการเล่นแบบฉลาดครับดูสกอร์ คิวไม่ต่ำกว่า5อ๋อ ฮะ นี่มันคิวไป7แล้ว ไม่เจ็บไปอุ้ยได้ไปพันเลยเหรอ กูไปทำอะไรไปวะเฮ้ย ถ้าใครอยากได้แต้มไปทางก็เล่นแบบผมนะเล่นให้ฉลาดฉลาดหน่อยเข้าใจปะแล้วก็ไอ้กราฟเนี่ยคืออย่าไปเล่นนะครับคือตัวไม่ได้เข้าขั้นเก่งนะ เอาละครับก็อยู่กับตาสุดท้ายนะ เจอกันไปแล้วแล้วมันกูได้ด่านทีละปากไว้เหี้ยคือกูเห็นด่านแล้วกูท้อแท้มึงเข้าใจไหม ด่านมึงเนี่ยไม่ต่างจากสภาพกรุงเทพสมุทรปราการนะไอ้เหี้ยฝุ่นเยอะชิบหายเลย โอ้ยเหี้ยแม่งแบบมันมืดๆอ่ะไม่ชอบเลยไอ้เหี้ยไม่ชอบแบบสว่างสว่างมากกว่าแบบ ให้ผมเจิดจรัสคนเดียวไง
Yes, I am.
คือผมไม่อยากคนอื่นจะเจิดจรัสคือกู เฉิดคนเดียวก็พอแล้ว พวกมึงแค่เป็นตัวประกอบพอใช่ไหม <laughs> ไอ้คนดี ระวังตัวด้วยนะครับฝุ่นเยอะเข้าใจป่ะ ให้ใส่แมสนะใส่แมสไม่ได้แอคเข้าใจป่ะ กลัวก็ ใส่แมสนี่เหี้ยเฮ้ย เอาเดี๋ยวดิต่างคนต่างมีเชิงไงเชิงหนาด้วยไง ดูนะดูช่างนี้นะผมเก็บมันนะ เฮ้ยเหี้ยผมดู
Nani?
ควายควาย
Really, nigga?
โอ้ยโง่ควายตะหอย โง่อีกแล้วมึงดูผมจะหลบหลังนะตัวลง ไอ้เจ๊มันจะหนีกูเหรอมันจะหนีกูไปไหนไอ้เชี่ยนี่ตัวเฮ้ย ดูปิ้วไอ้ยักษ์ ไอ้ตัวเหี้ยอะไรไอ้สัส กูตีมันตายเลย ผมว่าตอนนี้ผมน่าได้ MVP บ้างนี่ ว่าผมคิวไปเยอะนะ ครับก็จบไปนะสำหรับการ ดิวกราฟกับโรเจอร์นะเฮ้ยไม่มีกราฟนะ กราฟเอ้ยโรเจอร์หนวดขาวสงสัยอยากได้กราฟมันมืดตามืดตามัวไปหน่อยนะพูดไปเรื่อยๆแล้ว ก็ ขอโทษนะที่หายไปนานหายไป2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เลยมั้ง จริงๆไอ้ที่ที่2อ่ะผมจะลงแล้วแต่ว่าผมแบบกำลังลบอยู่ไงพอดีไอ้เมม CapCut มันเต็มอ่ะ ไอ้เหี้ยลบ ปุ๊บ กูลบผิดดิ ชิบหายโอ้โหกูหมดกำลังใจกูหมดแรงเลยผมก็เลยมาลงที่นี่นะ ขอไปเลยแล้วกันโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนะ โอเค ไปเลยจ้ะบ๊ายบายจิบุจิบุอย่าลืมใส่แม็กไว้ด้วยนะ ฝุ่นแม่งแรงจริงไอ้เหี้ย